ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมานี่กะมาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื่อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับนบนค่ะ ค่ะนบนนี่เพิ่นฝันค่ะฝันเห็นพ่อกับอ้ายเนาะค่ะที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ เพิ่นกะได้เอาเงินมาให้เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะความฝันของนบนสิเป็นจังใดเพิ่นจะให้แนวทางเฮาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนบนพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะนาบนค่ะ
สวัสดีค่ะน้าบุญค่ะ
สวัสดีค่ะนบนสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของนาบนเนาะค่ะก็ฟังไปนำกันเนาะค่ะ กับความฝันของนาบนเพิ่นสิให้แนวทางตัวใดค่ะฝันว่าจังไดนาบน
ฝันว่าอันบักติงกับสะพ่อฝันเมื่อคืนนี่
ค่ะ
เอาเอาเงินมาให้อันนี้เงินยี่สิบบาทเอาใส่ถุงเลย
เอาใส่ถุง
อืมใส่ถุงถุงถุงกระแรงว่าใหญ่ๆนะ
อืม
เวลาเอาไปไปเอาไปซื้อของมาสักกันยี่สิบบาทโอ้ยเขายี่สิบบาทเขาบ่ขายดอกว่าขายขายนะบักติงว่าหากว่าท่านได้หยิบเอาดอกคือเลือกไปบ้านเราก็ถ้าพ่อก็เอาเงินให้สามร้อย
อืม
บ้านนี้เอาเงินสามร้อยมากำใส่มือใบร้อยใบหนึ่งน่ะมุนมุนคือไปตองแห้งอย่างเงี้ยว่ะ
อ๋อค่ะ
มุนเลยได้กำละมุนว่ามันเงินปลอมมันเงินแท้เงินแท้อะไรพวกนั้นมันมันแห้งแห้งเพิ่นว่า
กำแล้วก็กอบเข้า
อืมมันกรอบเขาน่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ขูลงเสมันก็ตกลงดินเนาะ
ค่ะ
มันก็มุนเลยแหละเงินใบร้อย
อืม
บ่เป็นตนเป็นโตเลย
บ่
บ่เป็นใบเลย
อื้อหือเหลือสองใบบ้านนี้เพิ่นว่าไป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 ซื้อเขานะว่าเอามาอั่นเขาเขาเจ้าสิท่ากินข้าวเพิ่นว่าโว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยอั่นใส่ผ้าก่อนว่าสิไปอั่นซื้อดอกว่าเลยย่างไปซื้อข้าวมายี่สิบบาทเขาเจ้าก็พากันนั่งกินข้าวแซ่แล้วอยู่บ่ใช่งานอิหยังดอกแล้วเขาอันเบิดซื้อก่อนยี่สิบบาทเพิ่นว่าจริงว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยไปซื้อสองร้อยซาวซื้อเขาวเป็นข้าวสุกเด้
เป็น เป็นข้าวนึ่ง
อืมเป็นข้าวนึ่งแล้วนะ
เป็นข้าวเหนียวนั่นบ่
อืม
อืม
มาก็ไปยืนท่าเท่าย่ายอันเราขายเขาเราไปวัดบ่ทันมาว่าซั่นห่วยว่า
ค่ะ
ผู้ขายเขาวก็ไปวัด
อืม
อืมไปวัดบ่ทันมาก็เลยได้เขามามากเลยเขาเขาเจ้าก็กินกินกะลาบมันหม้อย่างดีเด้ก็นั่งกินนำเขาอั่นบ้านเมื่อกี้เอาเงินใบอันยี่สิบใส่ใส่ถุงใหม่ซื้อมาแล้วบ่เขาซื้อแล้วซื้อแล้วไปไหนซื้อสองร้อยเศร้าเออจำนั้นก่อนว่าซ้ำหนึ่งแล้วเพิ่นว่า
อืม
จริงว่า
ค่ะ เป็นเป็นงานอยู่เฮือนนะบนเองบ่
บ่งานอยู่ไสดอก แต่ว่าคือจั่งพวกอันเวลาเขาจัดงานนะเขาจัดงาน
หมวดหมวดเฉพาะกับอ้ายจังซี่บ่
อืม
อ๋อ
บัดนี้คนที่นั่งกินข้าวจุ่มกันกินข้าวกับลาบเนื้อนั่นรู้จักเพิ่นบ่น่ะบน
ก็คือคือจั่งพี่น้องบ้านเฮานี่ล่ะคือจั่งงานคนตายงานศพนี่
อืมค่ะ
อืมค่ะ
แต่ฆ่างัวฆ่าหยังนะ
ค่ะ น้าบนสิให้แนวทางตัวเลขตัวใดคะ
สองศูนย์นี่ล่ะ
สองสองศูนย์ สองศูนย์นี่เนาะ
อืม
ฟังเด้อ
ฝันเห็นพ่อกับอ้าย
อืม
เอาเงินมาให้อีก
อืมเป็นยี่สิบบาทไปให้ไปซื้อข้าวถ้าพ่อเอาให้สามร้อย
อืม
แต่ว่าใบร้อยใบหนึ่งนั่นกำแล้วมันหมุน
ค่ะ
เหลืออยู่สองร้อยที่มันเป็นใบนะ
ค่ะ
เพิ่นก็เสียชีวิตไปทั้งสองคนน่ะเนาะ
อืมไปเจียบทุกซองอ่ะล่ะ
ค่ะ
ค่ะกำเหียงเข่ากอบเข่าจนบ่บ่ยั้ง
อืม จนมันย่างจนมุนเนี่ยห่วยว่ะ
ก็แปลกเด้เนาะ
แปลกจังว่ะใบร้อยใบหนึ่งมันมุนเลยจังว่ะกำคือใบตองแห้งเฮานี่แต่ว่าให้เนี่ยหันลงไปมันยังเป็นสีแดงอยู่เด้
ค่ะ
จำ
แต่ว่าหันหันหันมุน
หนึ่งสองศูนย์บ่น่ะบน เพราะว่าใบหนึ่งมันหมุนเนาะ
แม่น
ค่ะ
มันสิว่ายังตัวเหลือนี่บ่สอง สองศูนย์นี่
แต่ว่าใบเดียวนั่นมันมุนก็สิ
แต่ว่าได้กำเนาะ
อืมกำก็
กำใบหนึ่ง
กรรม
อืม
เก่าบ่หึ
อาจสิเป็น
ตกกรรมเนาะ
อืม
เก้าศูนย์บ่น่ะบน
กรรม
ย้านไปจั่งซั้นบ่จักคือ
เก้าศูนย์หรือว่าห้าหนึ่งศูนย์ เพราะว่ากำเข้าใบหนึ่ง
อืม อืมมันกรอบเลย
กรอบเขาเลยเนาะ
มันก็มันก็มันก็หมุนหมุนนี่ก็สิน่าสิเป็นศูนย์
อืม มันเป็นศูนย์แหละเสียมันเสียแล้ว
เพราะ
ค่ะ
เพราะว่าในความฝันนี่ก็มาแปลกแปลกแปลกเงินใบเดียวเนาะ
ค่ะ
อืมแปลกแค่เงินใบเดียว
กำละเหียงเขาคือใบตอง
อืมแห้งเขาคือใบตองคือเขากำใบตองแห้งขูลงนี่นะ
กอบเข่า อื มค่ะ
แต่แนมลงไปมันก็แดงอยู่แต่ว่า
เป็นแดงๆ
ค่ะ
มันหั้งมุน
อยู่เศษเพิ่นบ่
อืมเศษมันแต่มันหั้งมุนน่ะ
ค่ะ
ค่ะก็บ่เคยฝันจักเทื่อเนาะนะบนก็
บ่บ่เคยฝันแนวจักเทื่อ
อายุพ่อจักปีล่ะคะน้าบน
อืม
ห่วยมันเก้าสิบหกโอ้แปดสิบหกตอนเราตาย
แปดสิบหก บัดอ้ายเดะค่ะ
อ้ายนั่นห้าสิบสามตอนตายเดี๋ยวนี้มันก็สิเป็นห้าสิบสี่ปีเนาะ
ห้าสิบสามเนาะ
ห้าสิบสาม
อืมห้าสิบสี่นี่ล่ะ
ค่ะห้าสิบสามอย่างค่ะห้าสิบสี่นะ
อืม
แต่ว่าถ้าน้าบนได้ฝันเห็นพ่อกับอ้ายนี่ เอาเงินมาให้หรือว่าเอาหยังมาให้นี่
อืม
ตัวเลขนี่แทบสิบ่พลาดเลยเนาะน้าบนเนาะ
บ่บ่พลาดดอกมาแท้ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ต้องมีตัวติดมาเนาะน้าบนเนาะแต่ว่าสิเป็นตัวใด
อืม ตัวที่สิมา จักสิมาตัวใด
ค่ะ คือในความฝันนั่นก็คือจั่งแม่นวงผีร่วมกันกินข้าวจั่งซี้เนาะ
เออกินข้าวอยู่
แต่ว่าน้าบนได้กินนำเพิ่นอยู่
กินอยู่แต่ว่าข้าวมันเบิดกะทันหันนะก็เลยว่าไปซื้อมาเฉพาะหน้าซะก่อน
ค่ะ เหมือนคนจัดงานนี่เป็นอ้ายกับพ่อเนาะ
อืมเป็นจั่งซั้นล่ะ
ค่ะ บัดนี้ลาบ ลาบเนื้อที่กินนี่เป็นลาบสุกหรือลาบดิบ
จักสุกจักดิบเลยสะกันอยู่
ปนกัน
อ๋อปนกัน
อืม
คนนี่รุมกินหลาย
อืมกินหลายสองวงสามวงจั่งว่า
โอ้ แต่ว่าอยู่สถานที่นี่จักแม่นสถานที่จักอยู่หม้องใด
จักสิมันอยู่หม้องใด
แต่ว่าบ่แม่นอยู่เรือน
บ่ว่ามันอยู่นี่
แต่ว่าก็แปลกเนาะแต่ว่าน้าบน
แปลก
งวดนี้น้าบนได้กินเนาะได้กินนำ
ได้กินอยู่
ได้ร่วม
ค่ะ
อิ่มบ่น้าบน
กินจนอิ่มเนี่ย
โอ
อืมค่ะ
จนนั้นเขานึ่งข้าวมาอีก
้
เขาวจนบ่พอกันกินจนซื้อมาไว้
อืมเขาอืม จนซื้อมามาเออ
มาเสริมเนาะ
มาเสริมไว้ก่อนนะ
ค่ะซื้อเขาวมาเสริมซ้ำหนึ่งสุก
อืมซ้ำหนึ่งสุก
เพิ่นมาบ่ทันจังซี่บ่นะบนในงานน่ะ
เออแบบว่าแบบว่ามาบ่ทันเบิดแบบกะทันหันนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคนกินหลายเนาะ
คนมันหลาย
ค่ะ
แขกหลายเนาะ
อืม
สิ่งที่ มวลที่เฮ็ดไว้มันบ่พอกันกินเนาะ
อืมแต่ว่าเนื้อนั่นหลายยังหลายเนื้อ
ค่ะ
แต่ว่าข้าวมันเบิดกะทันหัน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อาหารการกินนี่เต็มเลย
เตรียมแต่ว่าข้าวมันขาดแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันบ่ทันบ่ทันเออ
ค่ะ
ค่ะ
สุกบ่ทันเนาะน้าบนเนาะจ้ะ
อืม สุกบ่สุกบ่ทัน
เพราะว่านึ่งอยู่มันสุกบ่ทันก็เลยได้ไปซื้อก่อน
สุกบ่ทัน ไปซื้อก่อนบัด
ค่ะ
ไปซื้อบัดยายผู้ขายข้าวไปวัด <laughs> บ่ทันมา
ผู้เฒ่าขายข้าวให้
อืม
อืมผู้เฒ่า
เพิ่นไปวัด
อืมไปวัด
แต่ว่าผู้เฒ่านี่ก็เก่าเดะเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ขายข้าว ข้าวนี่ก็สิ หนึ่งอยู่บ่คะข้าว
ข้าวหนึ่งข้าวเหนียวเนาะข้าวหนึ่ง
คักแล้ว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ก็
ค่ะเป็นข้าว
หนึ่ง
กันกันเก้าหนึ่งไว้นำเนาะ
เหนียว
อืมเก้าหนึ่ง
เผื่อติดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเนาะน้าบนเนาะ
อืมเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สองศูนย์
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าฝันเห็นพ่อเห็นอ้ายนี่ก็สำคัญเนาะนะบนเนาะ
อืม อืมสองสองศูนย์ไปอย่างที่
ค่ะสองสองศูนย์
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คนตายสองคนเนาะนะบน
อืม
ค่ะสองสองศูนย์เกี่ยวแต่กับเงินใบสาวเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ความฝันของนบนมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่บ่มีหยัง
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของนบนค่ะค่ะนบนนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นพ่อกับอ้ายเพิ่นเนาะค่ะที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็ได้เอาเงินมาให้เนาะค่ะเอาเงินยี่สิบบาทมาให้เพิ่นว่าเนาะค่ะตัวเลขแนวทางเพิ่นให้มาเนาะค่ะก็สองสองศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์เก้าศูนย์เก้าหนึ่งอายุพ่อเพิ่นกะแปดสิบหกอายุอ้ายเพิ่นกะห้าสิบสามปีค่ะวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโชคโชคมันมันนำนำได้รวยเฮ่งๆปังๆไปกับความฝันของนบุญค่ะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะค่ะมีแนวทางเด็ดๆอยู่หมองใดก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ